ค่ะพี่น้องคะสื่อช่องดังระดับประเทศเลยคุณแม่ขา
ค่ะ
ตีข่าวน้องอาอายค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่น้องอาอายได้เปิดตัวเนาะไปกับเสียงวิหกคุณแม่ขาแล้วก็คือสื่อจากช่องวันบันเทิงเลยคุณแม่
ค่ะ โอ้โห
ช่องวันบันเทิงช่องวัน31นะ
ถือว่าเป็นสื่อระดับประเทศ
ระดับประเทศเลย ช่องใหญ่เลย
ค่ะ
ก็คือได้โพสต์บอกว่า แจ้งเกิดน้องอาอายนางเอกน้อยวงการหมอลำวัย 11 ขวบ
ค่ะ
แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการน้องอาอายสกุณาพร
ค่ะ
นะคะน้องอายสกุณาพรวัยเพียง 11 ขวบ หนูน้อยมหัศจรรย์ที่โบยบินจากจังหวัดมหาสารคาม สู่รังคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ค่ะ
โดยมีพ่อนกคอยประคบประหงมสอนร้องสอนลำ
ค่ะ
นกกล่าวว่าก่อนหน้านี้น้องอาอายฝึกร้องฝึกลำตาม YouTube มาตลอด
ค่ะ
พื้นฐานน้องมาดีแล้ว แค่เพิ่มเติมและหมั่นฝึกฝนไปทุกๆวัน น้องจะเก่งขึ้นสำหรับไลฟ์เปิดตัวน้องอาอายในครั้งนี้ประสบความสำเร็จมากๆ น้องไม่ตื่นเวที โซเชียลทุกช่องทางมีแต่คลิปน้องเต็มไปหมด
ค่ะ
หวังว่าความน่ารักบริสุทธิ์สดใสของน้อง จะทำให้น้องมีแฟนคลับเยอะๆเพื่อช่วยเติมเต็มความฝันของเด็กน้อยตัวเล็กๆ
ค่ะ
อยากมีเงินไว้ดูแลปู่กับย่าที่ยังลำบากนี่
ค่ะ สำหรับน้องอาอายนะยายสิทธิ์ก็ได้ไปเห็นมีคนน่ะ
ค่ะ
มีคอมเมนต์เขามาถามว่าหัวหน้านกไปหูจักน้องอาอายได้จังใดจังซี่ก็มีได้ยายา
อือฮึ
แล้วความเป็นมานะคะ พี่น้องสำหรับนกพงศกรได้ไปพบพ่อน้องอาอายหูจักกันมาจากช่องทางใดนั่นก็คือพี่ชายของนกพงศกร
ค่ะ
กลับมาจากญี่ปุ่น แล้วบอสนกเพิ่นก็เลยว่า อยากได้นางเอกมาเสริมทัพเสียงวิหก
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่เอานางเอกน้อยบ่จังซี่นะยายาคือสรุปแล้วก็คือหูจักช่องทางที่หูจักน้องอาอายเนี่ยหูจักจากพี่ชายที่กลับจากญี่ปุ่น
อ๋อเป็นจังซั่น
แล้วหัวหน้านกเพิ่นก็เลยว่ามีคลิปมีหยังน้องร้องเพลงบ่ส่งมาให้เบิ่งแหน่จังซี่แหม
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่งแล้วพ่อหัวหน้านกเพิ่นเห็นน้องร้องเพลงน้ำตาไหลเลยยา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 เชื่อในบุญสัมพันธ์เชื่อในบุญวาสนาไหม
เสื้อค่ะเสื้อ
เชื่อนะต้องเชื่อนะแค่นั้นนึงเพิ่นเห็นแค่นั้นแล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากหูจักน้องอาอายให้มากกว่านี้บางคน
อือฮึ
อยากหูจักน้องอาอายให้มากกว่านี้เพิ่นก็เลยได้ไปนั่นล่ะ ที่บอสนกกับยายหอยเพิ่นได้ไปหาน้องที่สารคามกับยานั่นล่ะ
ค่ะ
นี่คือความเป็นมาว่าหัวหน้านกเพิ่นหูจักน้องอาอายได้จังใดคือมีคนเขามาถามหลายนะ
ค่ะ
ค่ะนี่ล่ะนี่คือความเป็นมาแล้วเรื่องต่อมาเฮาก็เห็นตามคลิปตามต่างๆแล้วล่ะว่าบอสนกเพิ่นก็เอามาบ่มเพาะเอามาขัดเกลาเอามา
ค่ะ
เป็นลูกซะเนาะ
ลูกซะเถาะแม่
ลูกซะ
ลูกเพิ่นแพงของเพิ่นคือหยังนี่
แพง เป็นภาพ
น่ารัก
น่ารัก น่ารัก
เบิ่งแล้วก็คือน้ำตาไหลเลย ตอนเบิ่งไลฟ์สดตอนที่เขาเนาะเปิดตัวน้องอ๊ะอายเนาะ
ร้อง หอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็ใส่ชุดอันเทพีน้อย
ค่ะ
เอิ้นว่าเทพีน้อยกันยายสิทธิ์น่ะ แล้วก็ร้องเพลงอันหอบเอาความฝันหยังนั่น หัวหน้าวน แม่น เพิ่นรับเขานั่นแหม แล้วก็น้ำตาน้องมันคลอๆ แหม แล้วก็สิไห้สิหัว เฮาเว้าจั่งซี้ เฮายังสิไห้เลยค่ะ แล้วก็พ่อเพิ่นก็ฟ้าวมาโอบเอาลูก เป็นภาพที่น่ารัก
น่ารักอีหลี พี่น้องคะ ต้องบอกว่าน้องอ๊ะอายถือว่าแจ้งเกิดเต็มตัวเข้าสู่อ้อมอก เข้าสู่รังของเสียงวิหคแล้ว ค่ะ นกใหญ่ไปเอานกน้อยมาแล้ว
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เชื่อในบุญสัมพันธ์ เชื่อในบุญวาสนา
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับน้องอ๊ะอาย น้องก็ต้องต่อไปนี่น้องก็สิเดินตามฝัน
ค่ะ
ก็รอชมรอติดตามว่าน้องอ๊ะอายของเฮานี่สิสานฝันได้สูงส่ำใด แต่ว่ายายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอนาคตรุ่งแน่นอน เพราะว่า
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งยังเข้ามาชมน้องเลย
แม่น แม่น
น้องอุ๋งอิ๋งยังเข้ามาชมน้องเลยว่า
ค่ะ
น่ารัก
เอ็นดูน้อง
เอ็นดูน้องจังซี้ค่ะพี่น้อง ศิลปินหลายคนเด้เข้ามาให้กำลังใจ
เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใหม่พัชรี
ค่ะ
ค่ะ แอนอรดี เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ แล้วก็ไอ้ทีมงานของบอสแพรวนำบอสแพรว
ค่ะ
แม่นค่ะ บอสบิ๊ก
ค่ะ
เข้ามาให้กำลังใจน้อง ถือว่าเป็นวงการหมอร้องหมอลำต้อนรับน้องอย่างอบอุ่นเนาะ ยายา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ต้องบอกว่าน่าจับตามองสำหรับน้องอ๊ะอาย
ค่ะ
ขัดเกลาอีกนิด ฝึกฝนอีกหน่อยก็น่าจะ
ไปได้โลดเลยล่ะ
แม่นค่ะแม่ แล้วที่สำคัญคือน้องจำเนื้อร้องเก่งมากๆ
แหม
เก่งมากๆ เลย
ร้องเพลงอิหยังจังจำเนื้อเพลงได้พี่น้อง จำเนื้อเพลงได้ เด็กน้อยส่ำนี้แหม ค่ะ ฟังไปน้ำตาไหลไปอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง
จริงๆ ค่ะ ต้องบอกว่าน่าจับตามองจริงๆ สำหรับน้องอ๊ะอายคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ
ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของน้องอยู่ดอก เพราะว่าพอแต่เข้ามาในรังของเสียงวิหคแล้วมีแต่คนเอ็นดู
โอ้
เบิ่งคุณยายเพิ่นบ่ คุณยายหอยยิ้มแก้มปริ เพิ่นได้หลานสาว
แม่น
เพิ่นยิ้มแก้มปริ มีแต่คนเอ็นดู บ่ว่าสิเป็นแพรวธิดา เป็นไผทุกคนในวง
ทุกคนในวง บอสนุ
เออ บอสนุ เพิ่นกะ
บอสนุเป็นย่าได้ เพิ่น
เป็นย่าจ้า เพิ่นย่านุค่ะ
<laughs>
น่ารัก แล้วก็พิธีรับขวัญ
แม่น หลาน แม่ อันนี้บอกถึงสักหน่อย
เป็นภาพที่อบอุ่น
แม่น ผูกแขนหลาน
เออ ยายสิทธิ์ก็ได้ทำข่าวไปอยู่เมื่อวาน แต่ว่าก็อยากเว้าฮอดอีกค่ะพี่น้อง มันเป็นเหมือนฝันเด้ยายา
ค่ะ
เอา เป็นเหมือนฝันอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นภาพที่อบอุ่นค่ะ บอย ไอ้บอยนั่นนะ เพิ่นเป็นผู้สูตรขวัญ หมอลำบอยเฮานั่นน่ะ
ค่ะ
เออ เพิ่นเป็นผู้มาสูตรขวัญเอาหลานคือกัน ก็ถือว่าเพิ่นเป็นทีมงานเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ แต่ว่าน่าสะออนก็พวงมาลัย
แม่น เป็นรางวัลน้ำใจจากพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ที่เมตตาน้องอ๊ะอาย
ค่ะ
คือได้เงินก้อนแรกเลย แล้วก็คือ บอสนกอะเนาะ
บอสนก
บอสนกก็พาเอาไปถวาย ไปให้คุณยาย
เอาไปใส่พาน
คุณย่า
เอาใส่พานไปกราบย่าว่าเป็นเงินก้อนแรก น้ำพักน้ำแรงของหนูก้อนแรก 27,000 กว่าบาทนี่แหละ ค่ะ ปลายๆ มันยายสิทธิ์จำบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นก็มอบให้ย่า เพื่อสิไปแบ่งปันปู่นำนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เงินที่พ่อแม่ คนที่เมตตาอีหล่า คนที่ให้กำลังใจ มอบมา โอนมา
ทางออนไลน์
ทางออนไลน์ บอสนกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิเอาไปพาน้องไปเปิดบัญชีส่วนตัว เป็นเงินก้อนแรกในชีวิตของน้อง
นั่นแหละพี่น้องคะ มาไลฟ์สดแค่วันเดียวพลิกชะตาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เด็กพลิกชะตาเลยแหละคุณแม่คะ เปลี่ยนชีวิตเลย เปลี่ยนชีวิตของจากเด็กหญิงคนหนึ่งไปเลย ก็คือ
คนฮู้จักทั่วแล้วเดี๋ยวนี้
ทั่วประเทศแล้วค่ะคุณแม่ และเนี่ย
ในติ๊กต็อกแฮงคักยายา เข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อก
คนแชร์คลิปน้องเยอะมาก
ค่ะ
เยอะมาก ตอนนี้กระแสของเสียงวิหค คือตอนนี้ก็คือบึ้บมาเลย หลังจากมีน้องอ๊ะอายเข้ามาในวง ก็คือกระแสเสียงวิหค ก็คือเป็นที่ถูกพูดถึงมาอย่างมาก จนนี่แหละ เรา จนสื่อช่องดังอย่างนี้ อย่างช่องวันบันเทิง
ค่ะ
ยังได้เอาข่าวน้องไปลง
ค่ะ แล้วภาพที่น่าประทับใจอีกภาพหนึ่งขอบอกแหน่ เพิ่นพาลูกสาวเพิ่นไปย่างห้าง เห็นบ่เมื่อวาน
ค่ะ
ก็เป็นภาพไปหาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนั่นล่ะค่ะ ตามที่แบบคนมีลูกใหม่เนาะ เพิ่นก็พาลูกเพิ่นไปเที่ยว เห่อลูกตั๊ว
เห่อลูก
เออ พาลูกไปซื้อเสื้อผ้าตั๊ว จูงแขนกันล่องจ่องล่องจ่องไปอีแหล่น้อยเพิ่น ค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในรังของเสียงวิหคนะคะ ก็ขอให้น้องอ๊ะอายเดินตามฝัน แล้วก็ให้น้องเจริญรุ่งเรือง ดังๆ ปังๆ เฮงๆ แล้วก็อยู่ประดับวงเสียงวิหคเป็นเพชรเม็ดงามให้พ่อนกเนาะ ยายา
แม่นค่ะคุณแม่ครับ
ยายสิทธิ์เว้าดีบ่
เว้าดีแฮง
เพราะว่ายายสิทธิ์
ค่ะ ยายสิทธิ์ชื่นชอบ อิ่มเอิบอยู่ในหัวใจเนาะ พูดถึงน้องอ๊ะอายกับบอสนกพงศกร คือแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่ยายสิทธิ์กำลังอินกับน้องอ๊ะอายมากๆ
แม่นค่ะ
ยายสิทธิ์นี่จะชอบเด็กที่กตัญญู
ค่ะ
จะชอบเด็กที่สู้ มีมานะ
ใช่ค่ะ
ยายสิทธิ์ถึงจะชอบพูดถึงบ่อยๆ วันนี้ยายสิทธิ์ก็มาพูดถึงน้องอ๊ะอายอีกแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็
ยายสิทธิ์เฮ็ดมาสามมื้อรวดแล้ว
แน่นอน
ค่ะ เพราะว่าประทับใจแฮง มักแฮง
แม่นต้องรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามน้องอ๊ะอายด้วยกับคณะหมอลำเสียงวิหคเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ถ้ามักคลิปนี้ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฮาสองคนนำเด้อค่ะ สำหรับวันนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ